กลุ่มมวยหูฟรี ภาพบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ถ่ายทอดสดทุกรายการฟรี ตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้าย รับรู้ข่าวสารวงการมวยทุกอย่างได้ที่ ติดสังเวียนเท่านั้น
วันนี้เป็นหน้าที่ของมวยไทยพลังใหม่ที่ราชดำเนินนะครับพุธเจ็ดมกราคมหกเก้าครับติดสังเวียนกับเอกชุมพร คู่แรกออกสตาร์ทหกโมงเย็นเหมือนเดิมนะครับคู่แรกก้องเมืองไทยกับเพชรช่อฟ้าหลังช่างนี่เลทอยู่ที่เสมอเพชรช่อฟ้าคู่สองวันพิชิตกับเพชรสองภาคเพชรสองภาคตั้ง สิบเอ็ดแปด คู่สามสิทธิศักดิ์เจอกับเพชรเมืองเดชสิทธิศักดิ์ สิบเอ็ดแปด คู่สี่คู่เอกช่วงแรกนะครับสตางค์ทองกลิปเพน ตั้งอยู่เสมอสตางค์ทองคู่ห้าเมซัมกับพุทโธตั้งเมซัม เจ็ดสี่ คู่หก เก้าล้านเจอกับอาลีลูกสวนเก้าล้านตั้งอยู่สิบเก้าคู่นี้กดไม่ครบยกไว้นิดหนึ่งครับคู่ที่เจ็ดเพชรปิยะสามล้านปิยะตั้งห้าสี่สิงหราชเลซ่าเสมอสิงหราช คู่เก้าคู่สุดท้ายครับคู่เอกช่วงสองเพชรราชสีห์นะครับกับเพชรลือชาตั้งอยู่เพชรราชสีห์ สามสองครับนี่คือเลททั้งหมดหลังช่างเก้าคู่ ติดสังเวียนกับเอกชุมพรผมมองไปที่คู่ที่สองของรายการครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์มุมแดงวันพิชิต วันของโอม ดับเบิลยู เค โอ เจอกับน้ำเงินนี่เพชรสองภาค เพชรหนองจิกนะครับวันพิชิตเองช่วงหลังๆก็มีชนะขุนเดชพลิกแพ้น็อกยกสามเดชฤทธิ์นะครับแล้วก็ชนะคะแนนครั้งสุดท้ายในการเจอกับโยเนส ส่วนน้ำเงินเพชรสองภาคโอ้โหช่วงหลังๆชนะใครไม่ค่อยเป็นวันนี้ตั้งอยู่ สิบเอ็ดแปด ต้องแจ้งเกิดละมีแพ้เสมอสิงห์แพ้น็อกยกสามเพชรเมืองเหนือแพ้คะแนนวังจันเล็กนะครับสามฟอร์มหลังของเพชรสองภาควันพิชิตเดิมๆก็เม็กซิกันพญาครุฑ หาดใหญ่ มวยสงขลาซ้อมวันของโอมนะครับอยู่กับพี่โอมก็รูปร่างดีฝีมือดีส่วนน้ำเงินเพชรสองภาคหรือว่าแพตตี้สอพงษ์อมร มวยสตูลซ้อมต่อแย้มสวน ก็ประเภทครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงนะครับนอกได้ในมีแต่ช่วงหลังๆฟอร์มไม่ค่อยดีวันนี้อย่างที่เราเรียนไปดูว่าน่าจะแจ้งเกิดละชอบลูกบู๊ลูกสู้ชอบเรื่องของกระดูกมวยครับคู่นี้ฝากไว้ที่เพชรสองภาคหรือว่าแพตตี้เดิมครับ เมซัมมวยไทยพลังใหม่ เมซัม เอฟ เอ Group นะคนเดียวกันมวยจากอิหร่านนะครับก็ฝีมือไม่ธรรมดานะครบเครื่อง เรื่องของอาวุธนะครับส่วนน้ำเงินพุทโธ สอนิยมทรัพย์พุทโธเองก็เดิมๆกุมารทองลูกพ่อพญาเสือ มวยจากจังหวัดกาญจนบุรีครับก็ประเภทบู๊ครับเปิดเกมเตะหนักต่อยแรง เตะขาต่อยหมัดตั้งอยู่เมซัมเจ็ดสี่นะครับคู่นี้ครับเมซัมเองช่วงหลังมีชนะน็อกยกสองฟ้าประธานนะครับแพ้น็อกยกสามวันวังทองแล้วก็พลิกแพ้คะแนนอี้หลงครั้งสุดท้ายของเมซัมส่วนน้ำเงินพุทโธเองช่วงหลังมีแพ้สิงห์สมุทรแล้วก็แพ้พยัคฆ์บูรพาครับ คู่นี้ตั้งอยู่เจ็ดสี่ผมชอบไปที่เมซัมครับชอบฝีมือของเมซัมถ้าต้นๆโดนต่อยแล้วไม่ร่วงโดนเจาะขาแล้วยางไม่แตกเนี่ยผมว่ามากยกไปแล้วดูว่าแรงปลายของเมซัมดีกว่าครับคลิปนี้เพชรปิยะลานนาวอเตอร์ไซด์มวยพัทลุงครับซ้อมลานนา ก็ฝีมือครบเครื่องหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์ มีชนะ แก่นเพชรน็อกยกสี่ซอมบี้แพ้คะแนนสิงหราชเพชรปิยะตั้งอยู่ห้าสี่ น้ำเงินสามล้าน สอนิยมทรัพย์น็อกยกสามซันเดย์ชนะแสงเทียนจิ๋วฟอร์มครั้งท้ายนะครับ ก็บู๊ครับเตะหนักต่อยแรง สำหรับสามล้าน คู่นี้ตั้งห้าสี่ย้ำว่าอยู่ที่เพชรปิยะผมชอบเพชรปิยะอืมผมดูว่าอาวุธมันจะเยอะกว่าหน้าหน้าสงหน้าเสื่อมจะดีกว่าด้วยนะครับ ซ้อมอยู่ลานาวอเตอร์ไซด์ก็อยู่กับพี่มากัสเบนซ์แล้วก็มีพี่จิมมี่ไฟแรงให้การสนับสนุนนะครับไปที่เพชรปิยะครับคู่นี้ครับ